เป็นกับเขา
ครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องตะวันบาลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ย
เข้าไปก็ซื้อเฮือนเลยเนาะน้องงามมาเรือนข่อย ใครเป็นคนเลือกให้น้องทงอัน
อ่ามื้อนี้ว่าตะวันก็มีโอกาสได้มาหมู่บ้านสายบุญอีกแล้ว
สายบุญใจบุญ
ตอนนี้ก็อยู่เฮือนน้องธงเนาะ
บ่าวยังป้าบ่าวยังอันนี้เป็นมาสอน
น้องธงเพิ่นก็คือสิแม่นเพิ่นสร้างติดกะโหล หรือว่ากระเบื้องปูพื้นเนี่ยพี่น้องเอ๋ย
บ่าวยัง เบาลีอ๋อเบาลีเนาะทุกคน
อืม น้องธงเพิ่นก็สมปูนเนาะน้องธง
ผ่านทางเบาลีเออ
อ่าสบายดีน้องธง
ดีใจเนาะน้ำเบาลีน้ำน้องทงที่เป็น
สบายดี น้องธงเฮ็ดหยังนี่น้องธงสมปูนให้สร้างบ่ อืมมีหน้าที่สมปูนให้สร้างเนาะ ปูนแห้งแน่น้องธงนี่ถึกแดดนี่ น้องธงก็เป็นแผนกชมปูนเนาะ สบายดีน้องถ้วยทองสบายดี
ยังมาสร้างแต่ละคนมีตัวหล่อๆโอ้ยเสียดีเสียทีมีน้องสาวผู้เดียวก็ได้ดีใจมีผู้เดียว้
สวัสดีน้องดาวน้องหลา สบายดีสบายดี โอ ติดติดแต่หึงนะบ่น้องหลา
น้องไม่นี่
กะว่าแล้วว่ามื้อนี้
น้องมีน้องชายผู้เดียวคนนี้
แล้วเนาะอืม
ยิ้มอยู่นะยิ้มอยู่บัด แต่ตะวันเป็นบ่าวตะวันเป็นคนภาคเนาะเพราะว่าบ่เป็น
<laughs> เบิ่งเบิ่งสร้างเพิ่นติดเบิ่งน้องหลาน้องนั่นลาดาวเพิ่นนั่นติดกะโหลพี่น้องเอ้ย
สบายสบาย เรียบร้อย
ก็บ่ได้รบมารบกวนเพิ่นดอกเนาะเพิ่นเฮ็ดไปแต่เพิ่นนะว่าตะวันก็มีหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายไปพี่น้องเอ้ย
กะโหลกงามงามนะบ่าวตะวันเนาะ
อืมก็มาเบิ่งมาชมนั่นแหละกะโหลเฮือนน้องธงงาม
สีใหม่ได้ดิบ่าวตะวันเลยข่อยบ่เคยเคยเห็น
ๆสีงามเนาะสีหยาบกะโหลหยาบ
แม่นสีงามสีแบบนี้มันบ่เปื้อน
สีในเมืองข่อยเอิ้นข่อยก็เคยฮักก็สิเคยเห็นข่อยข่อย
อืม
เขามาแต่ชิโน่เขาเลย
โดยสบายดีเด้อนายสร้างทั้งนายสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซิ่งบ่นี่
ใครเป็นคนเลือกให้เพิ่นนี่
ติดซิ่งเนาะ
ก็บ่
สีในเมือง
โอ้เพิ่นติดอ่างน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อ งามงามงาม หักเลิกเนาะให้เลิกคักเลยเนาะอ่างนี่
โดย มัน
เขาอยู่ในปีอะไรน้องหล่ะ
มันจุน้ำได้หลาย
อ๋อ
ประมาณ
เป็นน้ำคนมือถึงล่างไล่ไล่ไล่ถ้วยบวงสบาย
โดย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  แม่น
น้ำหลาย
เปิดน้ำเต็มหันเออล่างสบายเนาะ โอ้ย
น้องส้ม
แต่แต่ สร้างมันก็ติดสิ่งก็งามเด้บัดนี้ อันนี้ก็คือใส่บานนี่บ่นี่ใส่บานประตูบ่
บ่ได้ใส่มีแต่
บ่ได้ใส่บ่
เอาเป็นกระตาเข่งตั้งเลย
อ๋อเอาแบบเป็นชั้นเครื่องเนาะเป็นชั้น
เอาแบบ
ก็มาตั้ง
เอากระตาเข่งตาตาเป็นกระตาใช้ถ้วยบวงนะแล้วล่างแล้ว
อ๋อ
มันมาตากมันแห้งแล้วเก็บเก็บเก็บลงใส่กระตาเลย
โดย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 
บ่ได้เฮ็ดประตู
อืมบ่ได้เฮ็ดประตู
เฮ็ดนี่เฮ็ดประตูมันมันจะมันอับ
แม่น
แล้วนี่มันสว่างปลอดโปร่งกว่า
คือว่าไว้ล้างถ้วยแล้วเอาลงมาไว้ชั้นล่างนี่เนาะ
ปลอดโปร่งกว่า
โอเค อืมบัดเตาไฟเพิ่นได้ซะสร้างแก้ว
ต่อไป ต่อไป
ทางนอกเพิ่นบ่
คือผม คือผมมีกระตั้งกระตั้งแถวนี้แหละแต่เพิ่นบ่จะให้ดังไฟหั่นแหละ
อยู่นี่บ่
เพิ่นให้ใส่ใส่กระถางไฟฟ้าเด้เพิ่นจะ
แม่น
ไฟเพิ่นบ่ติด
ถ้าใช้อันถ่านหรือว่าใช้พื้นนี่
อ่านี่ให้เพิ่นติดติดที่กล่องกระดาษดังไฟอยู่ใส่กระถางไฟฟ้า
อ๋อใส่ไฟแบบเสียบหม้อไฟฟ้าเนาะ
เออ เออ
แม่น ถ้าใช้ถ่านใช้พื้นนี่เฮือนนั่นดำเลยนะนี่
เออ
ใช้ไฟหม้อไฟฟ้าเอาให้ได้ แต่ใช้เตาถ่านก็ต้องดังข้างนอกมันจะบ่เปื้อนเนาะ
นะ นะ เออตัดเลยตัดเลย ตัดเลย นี่น้อยนี่มันแข็ง
อืม
เทิงเลยมันเตะมันรอตรงนี้เอาเทิง
ติดทางเบิดจักแก๊สแล้วแต่เช้ามานี่น้องล่ะ
ก็หลายแก๊สเติบแล้ว
หลายแก๊สเติบแล้วบ่
ก็บ่ได้นับ
เอ่อติดไปเรื่อยๆเนาะบ่ได้นับ ทางน้องทงมึงก็ตัดกิโลพี่น้องก็เป็นอยู่บ่ทงเอ้ย อ๋อ น้องทงมันก็ตัดกระเบื้องพี่น้อง งามดีว่ากะโลเฮือนน้องทงนี่ สีบ่เปื้อน เนาะ ไปใส่มาน้องเสือทองกินนี่
อ่ามาแต่ตลาด
ไปตลาดมาบ่ไปซื้อเครื่องบ่
ซื้อของ
อ๋อ อ๋อซื้อถุงใหม่ อ๋อ น้องทงบ่ลองจับเบิ่งบ่
ตายแล้วตายไปเลยเนาะ
ยังบ่ถนัดเนาะยามเสียงานเนาะเบิ่งหมู่ไปเรื่อยๆก่อน อ๋อ น้องธงคือบ่หาหมวกจังได๋ธงมันแดดแห้งเลย
อืมมันเดือดเปลี่ยนเปลี่ยนเนาะน้องธง แดดเป็นไฟกับพอหาหมวก
อืมเออ
เดี๋ยวมาเบิ่งน้องธงตัดกระเบื้องพี่น้อง
กระเบื้องหรือกะโหลบ่ตะวัน
กระเบื้องแหมบ้านเฮาเอิ้นกะโหลพี่น้องเอ้ย
คนไทยเอิ้นกระเบื้องคนลาวเอิ้นกะโหล
กระเบื้องคือหลังคา
อ๋อ
แม่นบ่น้องธง
นี่คือกระเบื้องปูพื้นเนาะ อ่ะตัดตัดน้องธง
กระเบื้องเนี่ยอันหลังคาเขาเอิ้นนะ
อันนี้กระเบื้องปูพื้นบ้านเฮาเอิ้นกะโหลพี่น้องเอ้ย
แม่นบ้านเฮาเอิ้นกะโหลคนไทยเอิ้นกระกระเบื้อง
คนในหลังคาเลยเอิ้นอันกระเบื้องนะ
กระเบื้องหลังคา <laughs> เบิ่งมือตัวเองเด้อ น้องธงบ่หาแมสใส่ ขี้ฝุ่นเข้าปากได้น้องธง ฝุ่นหลายเนี่ย
บ่มี
บ่มีแมสเนาะ ปัจจุบันก็บ่ได้ถือมาพี่น้องเอ้ย ฝุ่นหลายเวลาเวลาตัดกระเบื้องน่ะฝุ่นหลาย
ตัดได้เลยบ่น้องธง โอ้เก่งหลายเนาะน้องธงเนาะ
น้องธงเพิ่นบ่มีแมสว่ะ เพิ่นงามดีใจบ่น้องธงโอ้
ยิ้มเบิดมือเอ ย บ่อยากยิ้มก็ยิ้ม บาด
คือกะโหลนี่น้องน้องน้อง น้องธงเป็นคนเลือกเองบ่สีกะโหลนี่
ทางบริเลือก
บ่าวลีสายบุญเลือกให้
โอ้บาวลี่นี่เพิ่นก็เข้าใจเลือกให้อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็รู้จักงามเนาะ เลือกสีได้สเปคเลยน้องธงว่ะ งามงาม เข้าเข้าไปในก่อนเด้อ ชมทางในก่อนพี่น้องเอ้ย
เก่งมาเก่งมา ลุงแหล่ ลุงแหล่นี่เก่งนี่
น้องดาวก็เฮ็ดเป็นเนาะ
อยู่ของแห้งอะไรจะเปิดขั้วน้ำห้อน
ติดขึ้นฟ้าในส่วนผสมปูนใส่ในไหนน้องล่ะ
ต้องผสมให้มันเหนียว
ทรายจักจักจักขุปูนจักขุ
ถ้าว่าได้ถ้าเฮาติดผาสั้นสูงก็ หนึ่งส่วนหนึ่งเลยก็ได้
อ๋อทรายหนึ่งคือทรายส่วนหนึ่งปูนส่วนหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าติดต่ำนี่ก็
อ่าบ่ไม่ว่าหนึ่งส่วนหนึ่งก็ ปูนละ
ก็
ล่อหนึ่ง
อื
ปูนปูนอัน
ม
บ่แม่น
ปูนปูนลูกหนึ่งเนาะ
ทรายทราย ทราย
ซ้ายล่อหนึ่งบ่
ทรายทรายรถหนึ่ง
ทรายล้อหนึ่งต่อปูนลูกหนึ่ง
ปูนเผาหนึ่ง
เอาหนึ่ง
อ๋อโดย ถือว่าเหนียวเข้มข้นเนาะ
โดยให้มันติด
ให้มันอร่อย
อืม ถ้าแบบปูพื้นธรรมดาเลยน้องล่ะ
สองล้อต่อเป่าก็ได้
อ๋อสองสองสองต่อต่อหนึ่ง สองล้อต่อปูนหนึ่งสอบ ถามไว้พี่น้องเอ้ยเผื่อมื้อหน้ามื้อในวันตะวันจะได้ไปลองเฮ็ดเองเนาะ จำสูตรไว้ นี่ขึ้นฟ้าต้องใส่เหนียวแน่เนาะ หนึ่งส่วนหนึ่งเข้มข้น สวยงามมากเลย จัดไป เข้าไปทางในบ่ได้สิติดยากเนาะ
เด้อ
บ่ยากหรอกติ
จับวางเลย
เออจะวางไปเลย ในเลิกเติบเลย อืมเป็นอ่างน้ำแบบนี้ ได้ต่อก๊อกน้ำขึ้นมาเทิงๆอีกว่าบัดนี้ซะ จังได
โอ้ มาลอกลอกแต่ตอนนี้ต้องมันไม่มีแสงน้ำนะ
อ๋อ
แสงน้ำต้องซับจับสายยางปล่อยเลย
โดยโดยโดย
เห็นเอาเข้าไปแข่งเฮ็ดหยังน่ะใส่ใส่ของได้
อ่าโดยโดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แต่เพื่อนน้องทงก็ติดกิโลใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ น้องหลาน้องดาวเพิ่นก็ช่วยกันติด ก็สิแล้วภายในมื้อนี้ว่าเพิ่นว่าเนาะสร้างเพิ่นว่า โอเคพี่น้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อบัดนี้สบายดีน้องธง สบายดีลาไปก่อนสบายดีสบายดีสบายดี เรียงดาวโดย ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อคันเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเอ้ย มาตะวันก็สิขอลาไปก่อนเนาะขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สบายดีและสวัสดีเด้อ เพื่อจะขู่สู่คน